สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ เสน่ห์ใดในตัวคุณที่ทำให้เขาหลงไหลนะคะ พลังงานความเป็นตัวตนของคุณในชุดนี้นะคะ เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ค่ะ ใครอยู่ใกล้คุณนะคะ ก็แอบที่จะหลงรักคุณไม่ได้ ไพ่ขุนแผนกับนางพิมพ์นะคะ วาทศิลป์ดี พูดจาดีอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลค่ะ เป็นคนที่มีบุคลิกน่ารักสดใสแล้วก็จริงใจกับทุกคนค่ะเทพธิดาพระจันทร์นะคะ คุณค่อนข้างที่จะโดดเด่นในโลกออนไลน์นะ เป็นคนที่ดูแลใส่ใจตัวเองเป็นอย่างดีในทุกๆเรื่องอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา เสื้อผ้าหน้าผม อาหารการกินคือคุณค่อนข้างที่จะพิถีพิถันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อบอ้อมอารีนะคะ หลายคนรักสัตว์นะ ชอบดอกไม้ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีจินตนาการที่ดีค่ะหลายคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้น่าจะเป็นสายคอนเทนต์นะคะ คือเป็นคนที่แบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อย่างเงี้ย หรือเป็นคนที่แบบโปรไฟล์ดีโดดเด่นในโลกออนไลน์ค่ะ ความรู้ความสามารถของคุณนะคะ มันสะท้อนความเป็นตัวตนของคุณและมันสร้างคุณค่าค่ะ ไพ่หนุมานกับนางเบญจกายนะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงมากค่ะเป็นไพ่เสน่ห์อะค่ะ ใครได้ใกล้ชิดกับคุณ ใครได้พูดคุยกับคุณนะคะ เขาก็อยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ มันมาจากความสดใส ความจิตใจดีค่ะ ไพ่เทพธิดาพระจันทร์น่ะ จะโดดเด่นในเรื่องของเสน่ห์อะค่ะ เสน่ห์ที่ เป็นเสน่ห์ที่มาจากภายในอะค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณอย่างชัดเจน บุคลิก ลักษณะนิสัย ความจริงใจ ความอ่อนโยนสิ่งดีๆที่มันส่งต่อค่ะ คือใครอยู่ใกล้คุณเนี่ย เขาจะได้รับพลังงานด้านบวก เขาจะได้รับความสุข เขาจะได้รับความรู้สึกปรารถนาดีค่ะ ที่คุณนะคะส่งต่อให้กับคนรอบข้าง และนี่คือเสน่ห์ที่ทำให้คุณเนี่ยค่ะ มีคนเข้ามาชื่นชอบเยอะ มีคนแอบปลื้ม มีคนปลื้มเยอะ จริงๆชุดนี้จะว่าแอบก็ไม่ใช่แล้วค่ะ หลายคนนะคะ คือมีคนชื่นชอบคุณและแสดงออกอย่างชัดเจนว่าอยากรู้จักคุณมากขึ้น อยากรู้จักคุณมากกว่านี้ อยากใกล้ชิดคุณมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ชุดนี้นะ ความโชคดีคือการมีโอกาสเลือกเยอะในเรื่องของความรัก มีคนเข้ามาชื่นชอบคุณเยอะ แต่ตัวคุณเองอะค่ะ หลายครั้งที่มีความรักดีๆเข้ามามักจะสับสนมีความกังวลใจ เพราะอดีตที่ผ่านมาค่ะ ในช่วงวัยรุ่นหนุ่มสาวอะคุณเคยตัดสินใจผิดพลาดหรือว่าเจอกับความรักที่มันไม่ตอบโจทย์อะค่ะ ณ ปัจจุบันเนี้ยเลยทำให้คุณนะคะเลือกเยอะ คิดเยอะ มีความสับสนกังวลใจทุกครั้งที่เกิดการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ความรักของคุณจะมั่นคงก็ต่อเมื่อ การงานการเงินของคุณมั่นคงแล้วเท่านั้นนะคะ ในชุดนี้ความรักมี2รูปแบบค่ะ คู่แท้กับคู่เทียมนะคะ ลักษณะของคู่แท้นะคะไพ่ขุนแผนนางพิมพ์เนี่ยค่ะแม้ว่าจะเป็นความรักที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วหรือความรักในช่วงวัยรุ่นก็ตามนะคะแต่ถ้าคนสองคนมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันแล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยค่ะในการช่วยเหลือกันในเรื่องของการ สร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องของสัมมาอาชีพหน้าที่การงานเนี่ยค่ะจนประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันมีโอกาสพัฒนาจากคู่รักไปสู่ครอบครัวที่มั่นคงในอนาคตเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองการแต่งงานชีวิตรักชีวิตคู่ที่มีความสุขไพ่หนุมานกับนางเบญจกายแต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักที่เน้นในเรื่องของความรู้สึกมากกว่าเหตุผลแล้วก็ยังไม่มีความมั่นคงความรักอาจจะไม่ตอบโจทย์อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดเพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะถ้าเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะในเรื่องของความรักเป็นเรื่องสำคัญแต่บทสรุปของคุณคือความโชคดีของคุณคือคุณมีโอกาสเลือกและความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินที่ดีเท่านั้นเมื่อการงานดีการเงินดีนะคะชีวิตรักชีวิตคู่ของคุณก็จะดีตามไปด้วยค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ทุกท่านนะคะขอให้คุณมีความสุขสมหวังสมความปรารถนาในเรื่องของความรักขอให้ได้เจอคู่ที่ดีได้เจอคนที่ใช่นะคะส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนที่จิตใจละเอียดอ่อนมากเลยแล้วเสน่ห์ของคุณไม่ได้ลดหายไปไหนเลยค่ะทำงานเก่งหาเงินเก่งและยังเอาใจเก่งด้วยค่ะทำให้ความรักและชีวิตคู่ของคุณนะคะเป็นความรักที่ยังสดชื่นหวานแหววอยู่ค่ะก็ขอยินดีด้วยนะคะกับคนที่ได้เจอความรักที่ดีมีคู่ที่ดีทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เกิดจากการที่ตัวคุณเองอะค่ะเป็นคนจิตใจดีมีความรับผิดชอบสูงแล้วก็ใส่ใจคนรักคนรอบข้างอะค่ะคุณถึงได้คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีทำให้ครอบครัวอบอุ่นค่ะก็ก่อนจากกันนะคะหากใครมีข้อสงสัยตรงไหนส่งคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะถ้าใครต้องการดูดวงส่วนตัวหรือเรียนไพ่ยิปซีกับสาธกานะคะ ก็ติดต่อทักมาที่ข้อความได้เลยนะคะก่อนจากการขอกำลังใจนิดนึงนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แทนค่าครูเพื่อเป็นกำลังใจให้สาธกาด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ อาจารย์สาธกา พรหมญาณค่ะไพ่พรหมญาณพยากรณ์ค่ะ